สวัสดีครับ พี่เทนนะครับ Arnan Rungruang นะครับ หรือว่าชื่อเล่นก็ชื่อเทนหรือว่าขวัญนะครับ พี่เทนจบวิทยาศาสตร์การกีฬามศวรุ่นที่เจ็ดนะครับ ก็ ประสบการณ์ทำงานก็มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงาน โรงแรมนะครับเชอราตันแกรนด์สุขุมวิทนะครับเจ็ดปี รวมไปถึงโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพ สามปีนะครับ อยู่ที่ศูนย์บาเซมนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ ทำงานอยู่ที่ Sindhorn Wellness นะครับ อยู่ในส่วนของโรงแรม Sindhorn เคมปินสกี้นะครับ ก็เพิ่งเริ่มทำเดือนพฤษภาที่ผ่านมานี้เองนะครับ ในตำแหน่งของ Senior Fitness Instructor หรือว่าเป็นเทียบเท่ากับ Assistant Manager ครับ ก็ จริงๆต้องบอกว่าทำไมถึงเลือกเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามศว ต้องบอกว่าสอบตรงติดนะครับ สอบตรงติดก่อนเลย จริงๆ พี่ตั้งใจที่จะเรียน วิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ม สี่ เลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวชอบเรียนสายวิทย์คณิตอยู่แล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยอยากใช้วิทยาศาสตร์นะครับ มาพัฒนาวงการกีฬาไทย ก็ความฝันไกลมากเลยนะครับ ก็พอเห็นรายชื่อของวิทยาศาสตร์การกีฬาของมศวเขาเปิดสอบตรงเข้ามาเนี่ย ก็สนใจนะครับ สนใจที่จะเข้ามาเรียนนะครับ โดยประสบการณ์ที่ได้รับเนี่ยจากการเรียนที่วิทยาศาสตร์การกีฬามศวเลยต้องบอกว่าสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนพื้นฐานในการประกอบอาชีพณปัจจุบันเลยนะครับ ปัจจุบันไม่ได้อายุ สามสิบห้า ปีละนะครับ ยังจำวันแรกตั้งแต่เรียนที่มศวตอนอายุ สิบแปด ได้เลยนะครับ ก็ที่นี่ที่นี่เขาให้ทั้งความรู้ด้านวิชาการนะครับ อาจารย์เก่งๆมากมายเลยนะครับ ทุกวันนี้ยังได้ใช้อยู่เลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติก็ ก็สำคัญมากเลยนะครับ ปีหนึ่งปีสองทฤษฎีแน่นหน่อยนะครับ ฟิสิกส์เคมีชีวะเยอะหน่อยอัดเข้าไปนะครับ แล้วก็เรียนกีฬาเยอะด้วย ส่วนปีสามปีสี่นี้มีโอกาสได้ฝึกเต้นนะครับ เต้นแอโรบิก มีลานแอโรบิกเลยนะครับ ให้ให้ให้พวกเราได้ ได้เต้นกัน แล้วก็เป็นเป็นที่ฝึกวิชาชีพที่ดีก่อนที่จะจบออกไป บางคนก็รุ่นพี่หลายๆคนก็รับงานสอนเต้นตั้งแต่ปีสองปีสามปีสี่เลยนะครับ รวมถึงงานอื่นๆด้วยก็ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ จนกระทั่งจบออกมาเนี่ยในรั้วมหาลัยจากวิทย์กีฬามศวเนี่ยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ การหางานก็ง่ายเลยนะครับ หางานง่ายเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยได้ Fitness First ก่อน เพราะว่าทำงานได้อยู่เดือนหนึ่งก็เปลี่ยนสายมาเป็นทางสายงานโรงแรมนะแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็ยังระหว่างทำงาน full time อยู่นะครับ ก็มีโอกาสได้ใช้ skill เต้นนี่แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็น body combat นะครับ aerobic dance รวมไปถึงการ create class ที่เป็น signature ต่างๆขึ้นมาเนี่ย ใช้ใน ในการสอนเต้นเป็นฟรีแลนซ์ควบคู่กันไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากเลยครับน้องๆที่กำลังสนใจวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ลองเปิดใจให้กับวิทยาศาสตร์การกีฬาของมศวดูนะครับ นอกจากคุณจะได้หนึ่งคือร่างกายแข็งแรงแล้วแหละสองคือวิชาการที่ค่อนข้างแน่น เพราะว่าเราเรียนเหมือนกับเราไม่ได้แยกสายเนาะเราเรียนครบทุกอย่าง นะครับ ที่ น้องๆทุกคนจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะมุ่งไปทางไหนดี หรือจะไปต่อโทต่อเอกด้านไหนต่อนะครับ เพราะว่าพี่เทนก็ไปต่อโทด้านของสรีระวิทยาการกีฬาที่จุฬาด้วยนะครับ ก็พื้นฐานจากมศวนี่แหละนะครับทำให้เราก้าวขึ้นไปเรียนต่อในด้านที่เราชอบได้นะครับ เอามาพัฒนางานไม่ว่าจะเป็นทั้ง train ลูกค้าหรือว่าทั้งสอนเต้นนะครับ หรือว่าจะพัฒนางานด้านนวัตกรรมอื่นๆที่ที่ที่พี่เทนมองว่า เอ่อตอนนี้ที่ของมศวเนี่ยกำลังจะเป็น จุดเด่นเรื่องใหม่นะครับ ให้กับน้องๆที่กำลัง เลือกที่จะอยากเรียนวิทยาตอนนี้นะครับ ให้ได้ตัดสินใจกันครับ ขอบคุณมากครับ